เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานข้าวแกงริมทางครับในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้แต่ราคาแกงสิบบาทข้าวสิบบาทเติมไม่อั้นที่จังหวัดยะลาครับนี่แหละครับร้านข้าวแกงโสรยาตั้งอยู่ที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาเปิดขายตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาร้านอยู่แถวบ้านธงลูกาหมู่ที่สามตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาริมถนนก่อนเข้าตัวเมืองอำเภอยะหาเจ้าของร้านคือคุณโสรยาบูงอสนอที่ร้านจะทำอาหารวันละสิบหกอย่างเช่นผัดเผ็ดต้มยำกะเพราแกงส้มแกงเนื้อแกงเขียวหวานต้มข่าไก่ผัดเผ็ดปลาดุกราคากับข้าวทุกอย่างสิบบาทข้าวสิบบาทรวมเป็นยี่สิบบาทหากลูกค้าทานไม่อิ่มเติมได้ไม่อั้นใส่ถุงกลับบ้านก็ราคาเท่ากันถ้าลูกค้าต้องการกับข้าวอย่างเดียวจะเพิ่มปริมาณอีกนิดคิดราคายี่สิบบาทเรามาคุยกับคุณโสริยากันเลยครับสวัสดีครับคุณโสริยาครับได้ไอเดียในการเปิดร้านข้าวแกงสิบบาทมาจากไหนครับ
คือตอนแรกจะเปิดให้มีการแตกต่างจากร้านอื่น เพราะว่าถ้าร้านทั่วไปก็คือเป็นข้าวแกงเขาก็จะมาซื้อปกติ แต่เราทำแตกต่างจากที่อื่นก็คือให้เห็นว่ามันแค่ราคาแค่สิบบาทก็สามารถซื้อมากินได้
กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากอะค่ะ เช่นคนที่ทำงานแถวๆนี้ค่ะ ก็เข้ามากินตอนเที่ยงแบบนี้ค่ะ
ทั้งกับข้าวและข้าวราคาสิบบาทเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
กับข้าวสิบบาท ข้าวสิบบาท แล้วก็ส่วนข้าวถ้าเกิดว่าลูกค้าทานไม่อิ่มก็สามารถมาเติมได้ เราไม่คิดเงินหลังจากนั้นนะคะ
แล้วขายข้าวแกงสิบบาทเนี่ยคุณโสรยาอยู่ได้นะครับ
เศรษฐกิจตอนนี้ค่ะก็คือทุกคนไม่ค่อยมีเงินใช่ไหมคะแต่เราก็ยังได้อยู่ไม่ได้กำไรมากมาย แต่เราก็ยังสามารถให้คนอื่นเข้ามากินกับเราได้
ต้องชื่นชมน้ำใจคุณโสริยามากๆนะครับผมขายให้ลูกค้าอิ่มแต่ราคาก็ถูกถูกนะครับหากใครผ่านไปอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับอย่าลืมแวะไปทานร้านข้าวแกงโสรยากันได้นะครับผมเป็นคนกินน้อยน้อยมากที่จะกินน้อยงงอะดิงงผมก็งงและเช่นเคยนะครับช่วงท้ายรายการของเราครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้บ้านถุงเงินฟาร์มเห็ดจังหวัดอุทัยธานีไว้ใช้กันเลยครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับรายการทำดีรวยได้กับผม gunnapat เช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า เป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ